นี่นะคะ หลอดแดงแล้วค่ะ ดูแต่ละต้นนะคะ ออกสีแดงสวยเลยนะคะ ตอนแรกไม่ค่อยออกสีค่ะ จะเป็นสีเขียวเนาะ อันนี้เป็นไก่ราชาวดี แก้วชากาแฟเย็นอย่าทิ้งนะคะ เอามาล้างให้สะอาด แล้วก็มาครอบเบบีได้ค่ะ ครอบไปในกระถางสี่นิ้วนะคะ ของเราเป็นกระถางสี่นิ้วเนี่ย แล้วเราก็ครอบ เห็นไหมคะ เบบีก็เล็ก อ่า พอเราปลูกเสร็จนะ เราก็ครอบลงไปเลย นี่ค่ะ เขาก็จะมีไอ้น้ำมีเหงื่อนี้ใช้ได้นะคะ ไว้ใต้แดดลำไรค่ะ กล่องโฟมเราก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็มาใช้รอง ถุงพลาสติกใสนะคะ ห่อไปที่ต้นบอนเลยค่ะ นี่มีไอ้น้ำนะคะ แล้วอันนี้ก็ถังที่แตกแล้ว เป็นถังสีขาวนะคะ ใส่น้ำลงไป หล่อน้ำแบบนี้นะคะ เอาบอนใส่ เชือกผูกค่ะ พลาสติกคลุมปาก มีของอะไรเหลือใช้เราก็นำกลับมาใช้ได้นะคะ ตู้กุ้งนะคะ ก็ใช้ได้ แต่ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้แสงลำไรนะคะ แดดจัดไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่เราวาง เป็นแผ่นโพลี่ค่ะ แล้วรอบๆก็จะมีต้นไม้บังค่ะ เป็นต้นมะม่วงนะคะ เขาจะได้แสงลำไรทั้งวันนะคะ แดดจัดไม่ได้เลยค่ะ แดดจัดไหม้หมดเลยนะคะ สุกเลยแหละค่ะ ที่เห็นนี่คือกรงสัตว์นะคะ ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะ เรามีสองกรง ก็เลยเอาพลาสติกมาหุ้มนะคะ แล้วก็ได้ผลดีซะด้วยค่ะ ดูไอ้น้ำเขาหยดนะคะ เนี่ย เขาทำการควบแน่นได้ดีเลยค่ะ ใส่บอนได้หลายต้นเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากค่ะ ก็มีลงทุนพลาสติกค่ะ สั่งจาก Lazada นะคะ ก็อยู่ภายใต้แผ่นนี้ค่ะ โพลี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในไหม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนาะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เขาอยู่กันแบบไหน ดูเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เกราะเกล็ดนะคะ ต้นนี้ได้มาประมาณเดือนกว่าค่ะ พอใส่ไปในกรงต้นใหญ่เลยนะคะ มาตอนแรกต้นนิดเดียวค่ะ กระถางตอนนั้นสี่นิ้ว เราก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นหกนิ้วนะคะ มีม่วงมงคลอยู่ด้วยค่ะ ม่วงมงคลนี่จัดว่าเป็นบอนที่สวยเลยนะ เป็นบอนสีม่วงอย่างเดียวเลย ต้นอื่นก็จะมีสีเขียวสีแดงสีอะไรที่แตกต่าง แต่ม่วงมงคลคือเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ดูสีม่วงเขา ชมพูอมม่วง ยังไงก็ต้องมีสักต้นหนึ่งนะคะ คนที่เลี้ยงบอนสีเนี่ย ให้มันมีหลายหลากสีสันนะคะ เข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ หนุมานขัดสมาธิค่ะ เพื่อนบ้านเอามาให้ผ่าหัวแล้วก็แบ่งต้นให้นะคะ ก็จะมีหงสุวรรณค่ะ ได้กรงนี้เข้าไปนะคะ ขึ้นลายสวยเลยค่ะ เดิมทีเขาต้นนิดเดียวค่ะ นี่ก็เป็นกวนอิมนะคะ ของแท้นะคะ กวนอิมใบจะขาวทั้งใบค่ะ เกราะเกล็ดอีกต้นนึงนะคะ นู่นใบด่างสวยเลยค่ะต้นนี้นะคะ นี่เป็นบอนลูกไม้สวนพิพัฒน์พงศ์ค่ะ มีลายด้วยค่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆสิ ไม่ได้ดูนานนะคะ เพราะเติมน้ำไปก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว โอ้ยต้นนี้สวยเนาะ เดี๋ยวดูลายใบใกล้ๆอ่ะ ต้นนี้ผ่าหัวเองนะคะ มีพระไวยวรนาถสองต้นในกรงนี้นะคะ ลองดูซินี่ค่ะ พระไวยวรนาถตับขุนแผนนะคะ ก้านสีแดงแปรดเลยค่ะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ พระไวยวรนาถค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งตะกร้าแพ็คอย่างดีส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ ไม่เกินสองวันถึงนะคะ แล้วก็มีงามวงวานค่ะ โอ้แน่นเลยงามวงวาน โอ้ยอันนี้ชุมชนแออัดเลยนะเนี่ย ต้นนี้คืองามวงวานนะคะ มาจากสวนอาจารย์ปอค่ะ งามวงวานสวยเลยนะคะ กอเกตนี่ก็สวนอาจารย์ปอเหมือนกันนะ เพราะที่บ้านอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ อยู่ห่างจากสวนไม่ไกลนะคะ บริเวณรอบๆบ้านมีแต่สวนบอนเยอะเลยค่ะ สวนใหญ่ๆนะคะ มีแก้วกานดาอยู่ด้านในเนาะ โอ้ยอยากรื้อดูจังเลยอ่ะ อยากดูแก้วกันดาสบายดีไหมยังอยู่ไหมเนี่ย หรือว่า ลาโลกแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ยังอยู่ไหม เขาเติมน้ำอย่างเดียวอะ นี่ค่ะแก้วกันดาเนาะยังอยู่ค่ะ ก็คล้ายๆงามวงวานนะคะ แต่สีเขาจะอ่อนหวานกว่าค่ะ แล้วก็มีบอนลูกไม้สีชมพูตรงนู้นนะคะ กรอเกตนี่รอผ่าหัวนะคะ แต่หุ้นส่วนบอก เอ่อ ถ้าได้ราคาดีก็ขายได้เลยนะจ๊ะ โอ้ยเราก็ เนาะ เสียดายความสวยอะ่ะ ดูสิ ลายสวยเลย ต้นนี้เป็นต้นใหญ่แล้วนะคะ ความสูงของก้านเกินหนึ่งฟุตแล้วค่ะ เขาบอกว่า ให้ปล่อยเลย หุ้นส่วนบอกให้ปล่อยเลย เราก็เสียดายอะ่ะ มีอยู่สองต้นเอง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใครสนใจก็ลอง ทักมาได้นะคะ ใน เฟซบุ๊ก สวนไม้คลายเหงานะคะ มี เฟซบุ๊ก อยู่ค่ะ แชทเข้ามาถามกันได้ค่ะ เราจะถ่ายน้ำนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ โดยการใช้ระบบน้ำล้นค่ะ เติมน้ำไปในถาดนะคะ แล้วน้ำเขาจะล้นไหลออกข้างนอกเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ